สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะ นะครับก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าแท่งนะครับ ก็ แปดพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะไปไหนไกลสักเท่าไหร่ หรือว่ามีโอกาสจะลงต่อได้อีกหนึ่งชุดนะครับ สรุปแล้วก็เท่าแท่งเดิมนะครับ เพราะว่านะฮะรอบสัญญาณในระยะใกล้นี้นะครับ เป็นการเบรกย่อเห็นไหมฮะ เบรกย่อมาแล้ว แปด วันนะฮะ แปด วันนะฮะ แปด วันแบบนี้นะครับ นี่คือการเบรกย่อ เมื่อเป็นการเบรกย่อก็คือการพักตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาด Forex นะครับ ก็คือแรงซื้อแรงขายนั้นพอๆกันนะฮะ แบบนี้นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ โมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเราอยู่ตรงหมายถึงเนาะนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนจะ ยังไม่อยากจะขึ้นต่อนะกำลังจะตัดตัดกันแล้ว แต่เขาค่อยๆขึ้นนะฮะเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะ แต่เขาค่อยๆไหลขึ้นกราฟก็จะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับ ส่วนแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง และมีแนวโน้มว่าจะลดลงเช่นกัน เห็นไหมฮะ เมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อน ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลแบบนี้นะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ ยังอยู่บริเวณนี้ก่อน เพราะว่าการเคลื่อนที่นั้นยังไม่ไปไหนไกลจริงๆนะฮะ ออกข้างอย่างเดียวเลย แบบนี้นะครับ ทุกอย่างฟ้องตรงกัน นะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่านะฮะ ยังรอเลือกทางก่อน ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณเล็กๆเท่านั้น นะครับ มามาแล้วสึกอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เป็นรอบสัญญาณตามระบบของเราเป็นรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะ ตรงนี้นะ เราวิเคราะห์บอกว่าขอพักตัวก่อน เห็นไหมฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ลงได้อีกไม่เยอะนะครับ เราก็พักตัวก่อนสรุปแล้วก็เขาเบรกย่อมาจบรอบนะครับ ถ้าเขาเบรกย่อจบรอบจะไม่เดินทางต่อเนาะ เขาออกข้างซะมากกว่าเลยเป็นรอบสัญญาณฝั่งสั้นๆนะครับ ส่วนในระยะใกล้นะครับ บอกนี้บอกว่าจะขอย่อตัวลงก่อน แต่การย่อตัวครั้งนี้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ระยะใกล้นะครับเขาวิ่งเป็นรอบใหญ่ นะครับ เป็นรอบการเคลื่อนที่กว้างๆนะครับนะฮะ แบบนี้ก็แปลว่ากราฟยังไม่ไปไหนไกลนะฮะ มันไม่มีการกระชากอะไรเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้ยังคงเป็นกรอบที่เป็นไซด์เวย์นะครับ แต่ในระยะใกล้บอกว่าขอย่อตัวลงมาก่อนนะ หากเขาย่อตัวลงมาได้เขาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแล้วเขาจะพักตัวอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วเขาถึงจะเดินทางนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องโซนคาดการณ์นะครับโซนคาดการณ์ว่าเขาจะเดินทางไปทางไหนก็คือเป็นการเคลื่อนที่ของ pattern ที่ถูกต้องนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้หดตัวกลับหาศูนย์นะครับก็เป็นการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้นั่นเองก็กินเวลาไปแล้วนะฮะก็ประมาณวันกว่าๆนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาก่อนนะฮะและการย่อตัวครั้งนี้ก็คงจะไม่ไปไหนไกลคงอยู่ในกรอบอีกสักพักหนึ่งนะฮะแต่ใครมีออเดอร์แล้วนะออเดอร์การลักษณะการเคลื่อนที่ของ pattern ก็ยังคงถือต่อไปนะครับแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้ กำลังจะ confirm นะฮะ confirm ต้องรอให้จบแท่งก่อนนะครับแหมเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะกำลังรอจบแท่งก่อนเมื่อวันศุกร์นะครับตรงนี้นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะทำ low low แต่เผอิญนะฮะเขา ขึ้นไปทำนะฮะ higher high หนึ่งรอบนะฮะส่วนซูเปอร์สองรอบเคลียร์กันหักล้างกันเช่นเดิม นะครับแต่เป็นรอบสัญญาณเล็กๆทิ้งไว้นะครับนะฮะแบบนี้ทีนี้นะฮะ ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยการขึ้นครั้งนี้นะครับ Sto ทำซูเปอร์ตรงนี้ทิ้งไว้เอาตรงนี้แล้วกันนะ โอ้อันนี้ก็เคลียร์ไปแล้วมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะแต่ต้องรอจบแท่งนี้ก่อนนะครับขอให้แท่งนี้เขาไหลขึ้นไปสักชุดก่อนนะครับนะแต่การเคลื่อนที่ก็จะไม่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่เราสังเกตได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะแท่งเทียนจะเป็นแท่งสั้นๆป้อมๆมาเหลือแต่หาง นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้จบรอบไปแล้วเห็นไหมฮะกำลังจบฝั่งขาขึ้นฝั่งขาขึ้นอยู่ตรงนี้เองนะครับอ่าตรงนี้แข็งแรงนะครับตรง confirm ก็อยู่บริเวณนี้เองนะมานิดเดียวนะครับนะฮะแบบนี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นก็คงยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับอาจจะเป็นการเคลื่อนที่ในรอบสัญญาณที่สั้นๆเท่านั้น นะครับนะเป็นรอบสัญญาณที่สั้นๆเท่านั้นนะครับนะใครรอบสัญญาณสั้นๆเราก็ใช้ sniper นะใครเรียนไปแล้วนะครับ sniper ตอนนี้นะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะออกออเดอร์นะครับนะฮะในโซนคาดการณ์ที่เรียกว่า demand zone นะครับแต่โซนคาดการณ์นี้นะครับที่เราจะเปิดออเดอร์นั้นนะฮะจะมีความเสี่ยงอยู่ที่สักประมาณเหวี่ยงอยู่ที่สักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย จุดนะครับส่วน เอส แอล cut นะ เอส แอล cut ของเราก็อยู่ที่สักประมาณ พัน จุด แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้นะครับแล้วสำหรับเรียนกลุ่มออนไลน์นะครับ ประจำเดือนสิงหาคมนะครับเราเรียนกันวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับนะฮะวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่จะลงทบทวนนะครับก็ confirm ผมอาทิตย์สุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ทำไมต้องงี้นั่งนิ่งๆไม่ได้เหรอ มาม่านี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยไง